น้ำแข็ง เข้าใจ เข้าใจไหม เข้าใจ ต้องเรียก น้ำแข็งถึงมาเข้าใจ เรียกโซดามาเลย เอาไหม ฮึบ โซดา มา โซดา โซดามามาโซดามา อย่าให้เสียงดังโซดามา โซดาโซดา โซดา คลิปนี้ก็เป็นการฝึกหัดนกบินในร้านนะครับนกซันคอนัวของเรานะครับ
เราก็ต้อง
เชิญรับชมรับฟังได้นะบัดนี้
เตรียม
อาหารลูกป้อนไว้ก่อนนะครับผสมไปเลยครับ กับน้ำร้อนนะครับน้ำ ต้มที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้ว เก็บไว้ก่อน ได้ยินนะครับเสียงนก ซันคอของเรานะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ นะครับรอให้เย็นสักครู่นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อย เสิร์ฟ วันนี้ก็เป็นการ ฝึกหัดบินนะครับ นะเย็นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา ใจเย็น เราต้องทำการปิดร้านก่อนนะครับ ปิดร้านก่อนนะเดี๋ยว นกเราจะบินในร้านเดี๋ยวมันจะออกไปข้างนอกนะครับเราต้องทำการปิดร้านก่อน โอเค ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเอามาแล้ว ปึ้งปึ้ง ออกมานะครับ ลูกป้อน <laughs> size big นะครับ เป็นไงล่ะ หิวหรือยัง
หิวแล้ว
โอ้ยกระโดดเลยครับกระโดดเลย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โห <laughs> ไปไปไป เราซ่อนไว้ก่อน ซ่อนไว้ก่อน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  ซ่อนไว้ก่อน ไปไป นี่ครับมาดูครับคอนที่เรา ดัดแปลง DIY มานะครับนี่ครับ คอนฝึกหัดนกของเรานะครับ อยู่ก่อนอยู่ก่อน เราจะทำการฝึกหัดนะครับ ฝึกหัด call back อ้าวยังไม่ call back เลย <laughs> หิว ก็ต้องให้รางวัลนะครับ ไป โอเค ไปครับไป ดูครับดู มาครับมา มาเลย
จะทำได้ไหม
มาเลย โอเคเห็นไหม ทำดีให้รางวัลเหมือนเดิมนะครับ ทำดีให้รางวัลเหมือนเดิม มา มาเร็ว มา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  นี่นี่มา โอเคโอเค เจ้านี้จำได้ไหมครับตัวอะไรครับเนี่ย ชื่อว่า น้องน้ำแข็งนะครับอ้าวโซดาก็บินมาละ เดี๋ยวให้รางวัล โซดาก่อน อ้าว มากัน เยอะเลยครับ เอา <laughs> ป้อนไม่ทันแล้ว นี่ครับ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับฝึกหัดได้ ถ้าเราให้ความ รักและความเข้าใจนะครับเอาใจใส่ด้วย เอาใหม่เอาใหม่ ลูกค้ายังไม่มาเราก็ทำการฝึกต่อไปนะครับมามาโอ้ มา มา มาเร็ว มา โอเค เก่งมากครับเก่งมาก ต้องรอดหัดรอดก่อน เอา <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวรอฟังคำสั่งก่อน รอฟังคำสั่งก่อน รอฟังคำสั่งก่อนเดี๋ยวจะให้เสียง ฝึกหัดคำสั่งก่อนมา มาเต็มตัวน้ำแข็งมา โอเค โอเคน้ำแข็งมาแล้ว อ๋อยังไม่ได้สั่งไปก่อน ต้องฟังคำสั่งก่อน ต้องฟังคำสั่งก่อน เข้าใจไหมฟังคำสั่งก่อน มา มาโซดาโซดามาละโอ้ เอาไอ้ตัวนี้ <laughs> โซดามาก่อนนะครับแต่ว่า น้ำแข็งก็ตามมาอาจจะให้รางวัลก่อน เดี๋ยวเขาว่าเราใจร้ายไปอยู่ที่เดิม ฝึกทุกวันทุกวันนะครับนกเราจะได้ คุ้นชินกับคำสั่งของเรา มาโซดา โซดา มา มา โอเค เอายังไม่สั่ง เหมือนเดิมนะครับน้ำแข็งยังไม่สั่งก็มาแล้ว เอาโอเค พักก่อน พักก่อนนะพักก่อนพักก่อนโอเคพักก่อน มาต่อ โอเค ขึ้นคอน น้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง นี่นะครับข้อดีของการ ฝึกหัด ในสถานที่ปิดนะครับเพราะว่าป้องกันนกหลุดได้นะครับเอาไหม เอาใครดีโซดา โซดา โซดามาโซดามา โอเค เริ่มที่จะคุ้นเคยชินชื่อตัวเองนะครับโซดา หัวจะออกเหลืองๆยังเคลียร์ไม่หมด แต่เจ้า เอา หัวเคลียร์เกือบหมดแล้วนะครับสีเหลืองหัวเคลียร์เกือบหมดแล้ว แต่เจ้าน้ำแข็งยังเคลียร์เป็นสีเขียวอยู่ยังเคลียร์หมดน้ำแข็งมา น้ำแข็ง เดี๋ยวไปเติมก่อนครับอาหารก่อนเดี๋ยวรอสักครู่อยู่เฉย เราต้องซ่อนไว้ครับอาหารเราต้องซ่อนไว้ก่อน มาใหม่ ไกลกว่าเดิม โซดามา จำชื่อตัวเองได้แล้วครับโซดา มาโซดา เอาโซดาก่อนนะโอเค ว้า ไม่ต้อง วันนี้เมื่อกี้แพ้ฟาวไม่ต้องเอารางวัล นะ ให้รู้จักว่าทำผิดนะ มาทีละตัวเข้าใจไหม พยักหน้าอย่างเดียวเลย ขนฟูเลยเนี่ยเป็นไรเนี่ยฮะ หิว มาเอาน้ำแข็งก่อนก็ได้น้ำแข็งมา น้ำแข็ง บิน น้ำแข็งมา โอเค น้ำแข็งมาละ ทีนี้เอาโซดาทีนี้ โซดา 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 มา โซดา โซดา มา แพ้ฟาวแพ้ฟาว แต่ให้รางวัลก่อนแพ้ฟาวนะเขาเรียกโซดาไม่ใช่เรียกน้ำแข็ง เข้าใจ เข้าใจไหม เข้าใจ ต้องเรียก น้ำแข็งถึงมาเข้าใจ เรียกโซดามาเลย เอาไหม ฮึบ โซดา มา โซดา โซดามามาโซดามา อย่าให้เสียงดังโซดามา โซดาโซดา โซดา ไอโซดามึนใช่ไหมลูก โซดามึนใช่ไหม อ่ะงั้นเอาไกลๆกัน เดี๋ยวไปเติมก่อนจะหมดละ โอ้ยตก มาใหม่นะครับมาใหม่มาใหม่ น้ำแข็งโก้ มาน้ำแข็ง เย้ เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากครับ โซดา โซดาโซดา มา โซดา น้ำแข็งอย่าเพิ่งอยู่เฉยน้ำแข็งอยู่เฉยโซดามา โซดานี่ โซดา โซดามามา นี่ โซดา น่าจะปิดการ สอนคอร์สนี้สมั้งเนี่ย ฮะ ปิดปะ ฮะ ปิดคอร์สดีกว่าไหม ไม่มาเนี่ย มา มาใหม่ น้ำแข็ง บิน มา บิน มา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  น้ำแข็ง มาเร็ว อ้าวอิ่มแล้วบ่ มามามาน้ำแข็งมาหนึ่งสองสาม ช่วงนับเป็นนะครับหนึ่งสองสามมาเลย หนึ่งสองสามโอเค รู้จักไหมนี่ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โซดาไม่มาไม่ต้องกินไม่ต้องมาจับ มา เร็วบิน น้ำแข็งโซดามาใครก็ได้มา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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โซดาน้ำแข็งมา มาเร็ว สุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เล่นตัว รอบสุดท้ายแล้วเล่นตัวมาเร็วโซดาน้ำแข็งบิน พอยัง พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะโอเค ครับสำหรับการ ฝึกหัดคอร์สนี้ก็จบลงแล้วนะครับถือว่าโอเคผ่านในระดับหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย